ตอนนี้เรายังอยู่ที่วัดนครเนื่องเขตนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใต้โบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปทำบุญใต้โบสถ์กันนะครับลอดใต้โบสถ์นะครับ ขยาย นี่ภายใต้ พระอุโบสถนะครับของวัดนครเนื่องเขตนะครับ หรือวัดต้นตาลนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ จิตรกรรมฝาผนังก่อนนะครับเนี่ย นะฮะ จิตรกรรมฝาผนัง ก็จะเป็น พุทธชาดกสิบชาตินะครับของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะมี ทำบุญลงศพด้วยนะครับนี่ นะฮะ เดี๋ยวเรา กราบองค์หลวงพ่อโสธรกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิด ทองลูกนิมิตนะครับซึ่งอยู่ ภายใต้โบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญ นะ ลงศพกันนะครับผม มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับก็ได้บุญเหมือนกันนะครับผม ข้าพเจ้านายณัฐพงศ์ปฐมพลพรมงคลขอทำบุญ ลงศพอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติกา บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสีทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำและอุทิศ ในครั้งนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ